บนผ่านโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
บนว่ายังไงเอ่ย
บนว่าพริกราคา
ได้เป็นล้านไหมนี่
ได้อยู่ค่ะ ได้เป็นล้านอยู่
ได้เป็นล้านนะผมว่าเนาะ
ค่ะ
พริก20 ไร่นี่เป็นล้านแน่นอนเนาะกี่ล้าน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลทั้งเพจแล้วก็ YouTube
ผมคิดเขา
นี่ได้ยินข่าวม้งจังหวัดตากเลยครับ เป็นม้งตากนี่
ใช่ค่ะใช่
บนอะไรกระปู่เอาไว้เนาะครับถึงได้มาแก้บน
บนไข่แล้วก็บนเป่าเพลงด้วยค่ะ
บนผ่านโทรศัพท์มือถือนะ
บนผ่านโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
บนว่ายังไงเอ่ย
บนว่าพริกราคาดี
100นี่จะมาแก้บนให้
100 นี่จะมาแก้บนให้
โอ้แต่แพงจริงนะพริกเนาะ
ค่ะ
พริกนี่แพงจริงๆนะเมื่อเช้านี้เห็นข่าว ข่าวอะไรนะเพชรบูรณ์น่ะตลาดเพชรบูรณ์น่ะลง พริกราคาดีมากโอ้โหชาวสวนเฮเลยครับนี่ เลย กี่ไร่ครับปลูกกี่ไร่
ปลูก10 ไร่พี่เขาปลูก20 ไร่มั้ง้
โอ ยไร่ละกี่ตัน
ค่ะ
ว่ากันเป็นตันเลยมั้งเนาะ
ไม่รู้ว่ากี่ตัน
แต่ว่าได้เยอะได้เป็นล้านไหมนี่
ได้อยู่ค่ะ ได้เป็นล้านอยู่
ได้เป็นล้านนะผมว่าเนาะ
ค่ะ
พริก20 ไร่นี่เป็นล้านแน่นอนเนาะ
ค่ะ
กี่ล้านครับ <laughs> ถามอีก คือคุณพี่
เก็บยังไม่หมดยังไม่รู้
โอ้ยังไม่หมดด้วยแต่ว่าได้เป็นล้านแล้วนี่
ค่ะ
ได้ก็ได้อยู่ค่ะ
โอ้นะ
ค่ะ
คุณพี่เขาบนเอาไว้ด้านในนะครับแต่ว่าของที่เอาเข้าไปบนนะออกมาได้แต่ธูปนะครับเราจะให้จุดด้านนอกอย่างเดียว
อย่างของเนาะ
จุดด้านนอก บนไว้นานยังพี่
บนไว้ประมาณ เดือนเหรอ
ประมาณเดือนกว่า
เดือนกว่าเอง
ใช่
ก่อนที่จะเก็บพริกเนาะ
ค่ะ
ก่อนที่จะเก็บพริก
โอ้นี่ครับมาพร้อมจุดธูปเอาไว้นะครับจุดธูปเอาไว้เดี๋ยวเราออกมา ดูด้วยกันติดไหมครับพี่ เดี๋ยวจุดดีๆครับให้มันเอาจุด ได้เป็นล้านเลยนะพริกราคาดีมากนะ
ใช่ค่ะ ปีนี้พริก
100 เดียว100เลยนะ
170 150 140
โอ้โห
แล้วก็ตอนนี้มา100
170ไต่จาก170ลงมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอน170เนี่ยได้เป็นตันนี่ก็โอ้โหเนาะ
ได้ค่ะได้ตอน170ได้เป็นตันอยู่
โอ้ ตันละ170,000
ใช่
<laughs> แล้วกี่ไร่เข้าไปแล้ว20 ไร่เลยเหรอ สุดยอด อ่ะ ประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับขอพรไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เดี๋ยวส่วน
อ๋อ
ไม่เป็นไรพวงมาลัย ได้แต่ว่าธูปเทียนจุดด้านนอกอย่างเดียวครับ จุดให้ติดดีๆ
我。
ทำพริกอยู่จังหวัดตาก เลขทูบนะครับเลขทูบเดี๋ยวเราออกมาดูต่อนะ เลขทูบ2ไปครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยเดี๋ยวมาดูเลขทูบต่อ ก็บนผ่านทางโทรศัพท์นะครับได้โชค บนเอาไว้ว่าให้ขายพริกได้เยอะๆนะ โอ้ได้เป็นล้านครับมาตามไปครับ อุ้ยพระธุดงค์มาจากไหนครับนั่น อุ้ยพระธุดงค์มาจากไหน ธุดงค์ครับพระธุดงค์เดินผ่านปู่ด้วยนี่ ลงมาเยี่ยมชมได้นะครับนี่ โอ้เดี๋ยวลงมาเปล่า โอ้พระธุดงค์เต็มเลยครับ สาธุสาธุเด้อครับ โอ้เพียบเลย เป็นสิบสิบองค์เลยครับ
你กูจะรู้เต้าเจ้าที่เต้าก็โอ้นู่นน่ะกูเจ้าเป้าเจ้าก็มา ช่วยจะช่วยลูกไก่กูเจ้าตัวช่วยอยากกินหากินนกูกูเจ้าตัว ช่วยเต้าเด็กกูเจ้าตัวเจ้าก็มา นี่เจ้าสันเจ้าเจ้าตัวเจ้าเจ้าก็ละมา nó mà tôi bao ta mà ta ô có mua sẽ mua lúa cho tao cá ô mua mò mua lúa cho tao cá ô bao nó ta nó
ไอ้ก็หานี่นุกก็
mua ช้าmua ช้า
หาดูตา
mua ช้าหายช้าโอ้
โอ้นุกกูเฟก็ họใจกินอีปัวเลยมากูมาอยู่ตัวฉุกไก่ก็น้องฮะกูโตกูเจ้าไก่ตัวก็เจ้าก็นัวมา นัวมาไล่เลยมากูเจ้าตัวเจ้าก็โอ้นัวหาหนูมา
หายอย่างของหายหายเข้ามา
มานูหลังเนี่ยตัว tao phải có lời mà nu nó mà lấy lấy cái sát sáng lời lấy cái lấy bộ lời mà ô tôi bao cho con mà他都处一下给con nó mà bao.
นั่น จุดไม่ได้ จบไปแล้วนะครับ เป็นความเชื่อของ อันนี้เขาเครื่องเล่นอะไรน้อง
ฮะ
เขาเรียกอะไร
เคนมง
แคน
ใช่เคนมง้
โอ แคนมง ฝึกนานไหม
คนดังคนดังที่ตากเลยนะนี่
คนดังเลยนี่
เขามีงานอะไรนี่คนนี้นี่ไปทุกงานเลยคนดังเลยนี่
เนี่ย อ้าวเจอคนดังแล้ว
ใช่
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเก็บกลับนะเรียบร้อยหลังจากที่ บนผ่านโทรศัพท์นะเกี่ยวกับการค้าขาย ทำสวนพริกนะได้
เอ๊ะเหรอเตาพูดตาแป้งไป
เป็นล้านนะครับราคาตั้งแต่170แพงมากนะครับราคานี้สำหรับพริกนะ นะ500 คูณ 500ไปจุดข้างนอกเอาไปจุดข้างนอกลูกเอาไปจุดข้างนอกเอาทูบไปจุดข้างนอก นะขอให้ประสบความสำเร็จอีกเด้อพี่เด้อประสบความสำเร็จอีกครั้ง แต่ยังเก็บไม่หมดนะครับพริกยังเก็บไม่หมดเลย
มา มา
เดี๋ยวออกไปดูเลขทูปกันว่าจะได้เลขตัวไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้หนูเก็บภาพหมดแล้วนะ
2294นะครับ294หลังจากที่ บนแล้วประสบความสำเร็จ ในการค้าขายนะขายพริกได้ราคาได้เป็นล้านนะครับ สำหรับคุณพี่คนนี้ มาพร้อมกับตัวเลข294 294นะครับ นะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อก็ ขอทุกท่านโชคดีกับ พญาเข็กหิรัญซึ่งให้พรให้โชคไม่ว่าจะเป็นทางด้านไหนด้านโชคลาภด้าน ค้าขายนะก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคน สำหรับ ของพี่ที่คนจังหวัดตากนะมาแก้บนด้านในนะก็เลยให้เอาเข้าไปแต่ว่าต้องขนออกมานะครับใครที่ ก็ตามทำตามนโยบายของ กรมป่าไม้นะครับ ห้ามจุดธูปจุดเทียนของเซ่นไหว้ห้ามให้นำกลับมานะครับให้นำออกมาทั้งหมดนะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีกับช่องรัชนีชาแนลทั้งเพจแล้วก็ YouTube ในงวดวันที่2 มกราคม 69 นี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ